ครับวันนี้เราก็จะมาสอนปั๊มของกันนะครับ ก็ อุปกรณ์ก็มีดังนี้ครับ เราต้องมีนี่ครับ เครื่องตีเหล็ก นี่ครับ อย่างแรกเราเป็น creative mode ก่อนนะครับ แล้วเราก็คลิกไปที่เครื่องตีเหล็ก เราก็ใส่ของไปครับ ใส่อะไรก็ใส่อะไรลงไปก็ได้ นี่ อย่างเช่นใส่ diamond เข้าไป แล้วก็ออกมาครับ ทีนี้ก็จะได้ diamond แล้วเราก็เปลี่ยนเป็น survival mode แล้วก็มาเอาของแค่นี้แหละครับ จะปั๊มอะไรก็ได้ จะปั๊มขวดเวล จะปั๊มยา ปั๊มยา หรือจะปั๊มแอปเปิลทอง ก็ปั๊มได้หมด หรือจะปั๊มพวกของ เล็กๆ นี่ปั๊มได้หมด ปั๊มได้หมดเลยนะครับ ก็ ขอจบการสอนปั๊มของเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย